Number one Blackpink ครองอันดับหนึ่ง เกิร์ลกรุ๊ป K-POP ประจำเดือนตุลาคม จากการเปิดเผยข้อมูลล่าสุดของ Korea Institute of Corporation Reputation ได้เปิดเผยการจัดอันดับมูลค่าแบรนด์ของเกิร์ลกรุ๊ปประจำเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง ดังนี้ค่ะ ซึ่งจากการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ของสถาบันนี้ในเดือนตุลาคม Blackpink ยังคงครองอันดับหนึ่ง ตามด้วยอันดับที่สอง Girl Generation และอันดับที่สาม ไอฟ์ ซึ่ง Blackpink ยังคงครองอันดับหนึ่งในชาร์ตด้วยดัชนีมูลค่าแบรนด์ที่ เจ็ดล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองร้อยห้าสิบ เพิ่มขึ้น สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ จากดัชนีของพวกเธอในเดือนกันยายนค่ะ และอันดับที่สองก็คือ Girl Generation ด้วยดัชนี สี่ล้านสองแสนหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบหก ซึ่งลดลง ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากดัชนีของพวกเธอในเดือนกันยายน แต่ก็ยังแข็งแกร่งพอที่จะทำให้พวกเธอกลับมาอยู่ในอันดับที่สองได้ค่ะ ส่วนอันดับที่สามก็ตกเป็นของวง ไอฟ์ ด้วยดัชนี สี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบ ลดลง สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากดัชนีในเดือนกันยายนค่ะ และจากการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่แสดงให้เห็นว่าคำศัพท์ที่เชื่อมโยงกับ Blackpink มากที่สุด คือคำว่า Shutdown Concert YouTube ซึ่งเป็นคำที่ค้นหาบ่อยที่สุดค่ะ และตั้งแต่สี่สาว Blackpink คัมแบ็กด้วยอัลบั้ม Born Pink พวกเธอก็สามารถขึ้นแท่นอยู่ในอันดับหนึ่ง ด้วยดัชนีมูลค่าแบรนด์ของเกิร์ลกรุ๊ปที่สูงที่สุดค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ